คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักพลังบวกนะจะขอส่งพลังงานดีๆกำลังใจดีๆมาลุ้นกันนะคะมาลุ้นกันว่าเอ่อพี่ไพ่นะจะคุยอะไรนะคะกับสาวกดวงความรักของแม่หมอในวันนี้นะคะใบแรกมา เก้าไม้เท้านะคะใบแรกมาก็เห็นคนคนหนึ่งที่เจ็บมาเยอะแล้วก็ เอ่อไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะยังคงลังเลสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ อ่ะขอแยกเป็นกรณีแรกคนที่มีแฟนนะคะยังสงสัยว่าคนที่เป็นแฟนเราในตอนนี้เนี่ยเขารักเราจริงไหม เขามีเราคนเดียวไหมเราเลือกถูกคนหรือยัง อ่ะกับกรณีที่สองคนโสดนะคะถ้าเป็นไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยนะ คนโสดที่ได้ไพ่ใบนี้มันเป็นคนโสดที่คิดเยอะคิดมากระแวงเวลาคุณจะเลือกคบกับใครเนี่ย คือคุณจะดู ดูนานใช้เวลา กับกับการวิเคราะห์ เลือกเยอะนะคะเออเป็นคนโสดที่เลือกเยอะอ่ะแล้วยังไงต่อนะคะ มาดู เออแล้วก็พอเลือกนานไม่พอนะ คนมีคู่ก็จะน้อยอกน้อยใจ แต่ไม่ถามนะคะ คิดว่าเขามีคนอื่นแต่ไม่กล้าถามเก็บไปน้อยใจคนเดียวอันนี้คนมีคู่นะสำหรับคนที่โสดก็คือแบบ พอตัวเองเลือกนานแล้วไม่มีแฟนสักทีเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมฉันเป็นคนที่ถูกเลือกให้ผิดหวังหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันเป็นคนที่เอ่อไม่มีคู่หรือเปล่าเป็นคนโชคร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคุณเป็นแบบนี้ไหม <laughs> ถ้าเป็นก็ฟังต่อนะคะ อ่า judgment มายังดีที่เป็น judgment นะคะ เอ่อทุกๆคนน่ะนะมี ภารกิจ มีสิ่งที่ต้องทำ ในชีวิตนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น คำว่า ไม่มีคู่หรอคำว่า เออเราเลือกผิดหรือเปล่า หรืออะไรก็ตามที่ค้างคาใจคุณอยู่ตอนนี้ ที่คุณลังเลสงสัยอยู่ตอนนี้คุณจะได้คำตอบเร็วๆนี้นะคะไพ่ judgment คือการ ได้คำตอบที่แบบว่าเป็นคำตอบที่กรองแล้วที่ถูกต้องแล้วชัดเจนแล้ว ผ่านการพิพากษามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการกลับ มาของใครบางคน การได้รับข่าวสาร ทางไกลการติดต่อการกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นะ อ่าก็ยังดีเนาะอ่ามาดูต่อค่ะ เจ็ดดาบนะคะคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเอออยากเข้าหาอยากมาพูดมาคุยแต่กลัวคุณจะไม่เปิดใจนะเอ่อหรือถ้าคนที่มีมีประเด็นกันก่อนหน้านี้เนี่ย เงียบหายไปไม่คุย คำนี้นะ น้ำนิ่งไหลลึกนะคะ <laughs> คำว่าน้ำนิ่งไหลลึกเนี่ย ในความหมายของแม่หมอคือ ต่อให้จะเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆข้างในแล้วแบบโคตรที่จะแบบอยากรู้ เออ คิดถึงอยากคุย ประมาณนั้น ส่วนถ้าเป็นคนโสดที่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับใครหรอกอะไรเงี้ย ก็บอกเลยว่ามีคนแอบชอบคุณนะคะ แล้วก็แอบมองแอบเล็งคุณอยู่ อยากมาคุย อยากเข้าหา แต่ว่ากลัวว่าคุณอาจจะไม่คุยด้วยนะ แล้วยังไงต่อ อืม นะคะ ไพ่สิบถ้วยเนี่ย เอาเป็นว่า energy วันนี้เนี่ย สำหรับความรักนะคะ ก็เหมาะนะที่จะเป็นพลังงานบวกให้ได้นะคะ เพราะว่า คนที่มาเห็นคลิปวิดีโอในวันนี้ คือคนที่ ดวงความรักดี ถ้ายังไม่ดีก็กำลังจะดี ถ้าดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นไป ถ้ามีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว ก็จะมีลูกนะคะ มีอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเติมเต็ม คำว่าครอบครัวให้คุณนะ อ่ะ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรคะวันนี้ สามถ้วยนะคะ อย่าลืมไปพบไปเจอพูดคุย เปิดโอกาสให้ตัวเองอย่าเก็บตัว อย่าเป็น introvert อย่าเป็นอะไรมากเกินไป ซึ่งคำว่า introvert บางคนเนี่ย มัน แต่นี่คิดว่ามันเป็นเพราะเขาไม่อยากคุย <laughs> อันนี้คิดเองนะ คือถ้าเขา introvert ที่เขาเจอคนที่เขาใช่อ่ะ เขาคุยเก่งนะ คือดัดดี้ก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า คุยกับใครไปเรื่อยก็เลยเข้าใจว่าการที่เขาไม่คุยก็อย่าไปพยายามนะคะ เพราะ เพราะว่าต่อให้เขาจะเป็น introvert ขนาดไหน ถ้าเขาชอบ เขาจะเข้าหา เขาจะเปิดโอกาส เขาจะหาเรื่องคุย เขา มัน มันจะต้องแบบมีการตอบโต้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามนะ ไปเดท ไปพบ ไปเจอ ไปพูดคุยนะคะ กับ เอ่อ สังคมเยอะๆนะ แล้วก็ลดทัศนคติเชิงลบลงนะคะ ไพ่เด็กถือดาบมา อย่าจุกจิกเกินไปนะ อย่าจุกจิกเกินไปในความสัมพันธ์ อย่าจุกจิกเกินไปในการมองผู้คน ในการตัดสินผู้คน เลือกมอง เลือกหาแต่สิ่งดีๆ บางทีอะเราจ้องจับผิดเขา อะไรเล็กๆน้อยๆไม่ปล่อยผ่าน ไม่ได้ ไม่ได้นะสาว นะคะ ทุกคนมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันลดทอนได้เนี่ย เราก็ควรลด เราเลือกมองข้อดีของเขาดีกว่าว่า เออ คนคนนี้เขาดียังไง อันนี้ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะว่าการเลือกแฟนนะ ทุกๆคนทุกๆอย่างบนโลกใบนี้นะ เขาอาจจะมีข้อเสีย แต่เรามองหาข้อดีของเขาดีกว่านะคะ เอาข้อดีตรงนั้นมาใช้ดีกว่าเนาะ อ่ะ อีกสักนิดนึงแล้วกันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานเนาะ อืม ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย เห็นไหม Justice มา ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Justice คือความถูกต้องเหมาะสมยุติธรรม คำนี้เลยนะจำไว้ว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างจะมาเมื่อเวลาที่เหมาะสม และอะไรก็ตามที่เราได้รับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะได้รับ ไม่ว่าจะดีหรือจะไม่ดี นะคะ แต่ถ้าเราเจอคนไม่ดีเราต้องทนไหมไม่ทน แต่เราก็โอเคเรารู้แล้วว่าคนคนนี้เขาทำร้ายทำลายจิตใจร่างกายหรืออะไรก็ตาม แล้วให้อภัยเขาคิดว่าเออครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยทำไม่ดีกับใครมา ก็ถือโอกาสนี้ว่าเราใช้เขาไปแล้ว แล้วก็อย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง นะคะ ขอโทษแล้วก็เดินออกมาซะนะ แล้วถ้าเราไปเจอคนที่ดีก็เออนี่เป็นอานิสงส์ผลบุญเราเนาะที่เราเคยทำดีกับใครต่อใครมาก่อนในอดีตนะ แล้วก็ให้รู้ว่าเนี่ยผลของกรรมดีมีอยู่จริงแล้วเราก็จะทำดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ เออมองโลกให้เห็นธรรมมองธรรมให้เห็นโลกนะคะ แล้วเราจะอยู่ อย่างมีความสุขหรือทุกข์น้อยนะคะ วันนี้วันพระนะก็อันนี้ส่งผลบุญใดที่แม่หมอทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะทำนะคะ ก็ขอให้ลูกดวงทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะมีส่วนร่วมแล้วก็ได้อานิสงส์ผลบุญนั้นนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะคำว่าไม่มีอย่าได้มีแก่พวกท่านนะคะทั้งหลายทุกๆคน แล้วก็ ใครที่ปรารถนาความรักก็ขอให้พบความรักนะคะ ใครที่ปรารถนาความร่ำรวยก็พบความร่ำรวย ใครที่ปรารถนาสุขภาพนะคะร่างกายแข็งแรงก็ขอให้ท่านสมความปรารถนา ทิ้งท้ายไว้ก็ขอบพระคุณที่ สนับสนุนนะคะ ติดตามดูและดีมานะ แล้วก็ขอฝากให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบ energy นี้นะคะ น้อมรับคำทำนาย คอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเนาะเล็กๆน้อยๆให้แม่หมอได้ ทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ